กูก็ซื้อคือกันว่าซั่นดอก เขายังเล่นหนักตัว เอฟ ซี มาเหมาลอตเตอรี่เนี่ยที่เราเป็นแผง
เป็นแผงเลยบ่เนี่ยหาน้องแต้วโค้งสุดท้ายวันนี้วัน เลขออกนะครับ มาโทรหาน้องแต้วว่าน้องแต้ว เม็ดเดียววงกลมให้ตัวไหนนะครับ เอาแค่เม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ วงกลมให้ตัวไหนนะครับเราโทรไปหาเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ
จ้า
สวัสดีจ้าเปิดกล้องหน่อยสินะครับ โอ้โหขอได้ไหมสักนิดหนึ่ง เบาไรโตเลยตัวเดียววงกลมเลขที่วงกลมแค่นั้นตัวเดียวพอจ้า
จ้า ค่ะค่ะ
พอดีวันนี้อาจจะน่าจะซื้อทันเนาะวันนี้เห็นว่ามาซื้อลอตเตอรี่
ค่ะมาหาซื้อลอตเตอรี่
โอ้โหน้องแต้วก็ลอตเตอรี่ก็ยังซื้อเลยนะครับ เอฟ ซี ดูครับ เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่บอกเลขอย่างเดียวซื้อเจ้าของด้วย
จ้า จ้าอย่างที่ว่าเนี่ยเพราะว่าบางท่าน
ใคร
เอฟ ซี ก็ว่าเนาะว่าเวลา อ่า อย่างว่าเลยหวยเข้าไม่เข้ามันมีสิทธิ์เข้าและสิทธิ์หลุดเนาะพี่เนาะเราก็ไม่รู้มันจะออกตัวไหน
ครับ ครับก็ เป็นแล้วแต่แนวทางแล้วแต่ดวงเนาะ
จ้าทุกอย่างให้เป็นแนวทางเนาะอ่าบางท่านก็บอกจังซี่ล่ะให้เบิ่งไว้ว่าตัวเลขที่น้องแต้วปล่อยไปน่ะแต้วก็ซื้อกันบ่แม่นว่าทุกท่าน ที่ให้เอ่อตั้งแต่ เอฟ ซี เพิ่นซื้อแม่นบ่ล่ะ
แมน แมนว่าให้แต่
บางท่านก็บอกว่าเนี่ยพอหวยออกจังซั่นจังซี่ยังก็เว้าไป บัดหนูนี่ติหนูก็เฮ็ดกูหนูก็ซื้อคือกันว่าซั่นดอก
คำนี้
หนูยังเล่นหนักตัว เอฟ ซี มาเหมาลอตเตอรี่เนี่ยที่เราเป็นแผง
เป็นแผงเลยบ่นี่
เออไม่ไม่ใช่น้อยๆเด้อหนูซื้อลอตเตอรี่แต่ละงวดน่ะ
อันนี้ครับรถจะไม่มีที่จอดบ่นี่ยังไม่มีที่บ่หรือว่ารถเยอะ
จ้ะเดี๋ยวที่จอดใกล้ใกล้จะถึงแล้วแหละใกล้จะถึงที่จอดแล้ว
เอาโอเคเดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆนิดนึง
จ้ะเดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะเดี๋ยว
เรา
เอฟ ซี จะไม่ทันเนาะ
ครับความฝัน
ตัวเลขวงกลมกลมให้เอาแบบ แบบฟ้าวๆเนาะ
ครับแบบตัวเดียวเลยแหละไม่ต้องเอาเยอะงวดนี้ไม่ทันแล้วก็เอาแค่ตัวเดียวเข้าก็ถ้าใครอยากลูก
จ้ะ เดี๋ยวก็ต้องวงวงกลมให้อ่ะศูนย์ศูนย์ห้าสามแล้วก็เก้าห้าเก้าหก
ศูนย์ห้าสามแล้วก็เก้าห้าเก้าหกเนาะ
จ้ะ
ครับวงกลมให้เดียวให้
ส่วนส่วน เอฟ ซี แบบว่าถ้าสื่อบ่ทันอีหลีกับเห็นกลับเขาไปเบิ่งในคลิปเนาะ
คลิปเก่าเนาะ
ว่าน้องแต้วให้ตัวใดแน่
แต่ก็งวดนี้ก็เราเลขวงกลมนะครับวงกลมตัวเดียวนี่แหละ น้องแต้วคงจะซื้อเลขตัวใดเนาะเลขวงกลมเหมือนกันจะแมนบอ
จ้ะ จ้าส่วนมากแต้วบอกตั้งแต่เลขวงกลมมันแหละจะมี ศูนย์ห้าสามห้าเก้าศูนย์ห้าหก ไอ้บ่แม่นหาหกโอ้ยสิออกแล้วบ่บัด
โอ้ห้าหก
เห็นบ่เฝ้าไหล ห้าหกเฝ้าไหลเก้าหกจะเป็นเก้าหกแล้วก็
ห้า
อย่างละที่แต้ววงกลมให้นะ เก้าห้าเก้าห้าเก้าหกนะ
อ๋อที่วงกลมให้เก้าห้าเก้าหก กระศูนย์ห้าสาม
จ้า จ้า
อ๋อเป็นเป็นเลขที่สวยนะเนี่ย
จ้าที่หนูวงกลมให้นั่นแหละ
หลังจากวงกลมตัวเลขมีฝันอะไรไหม
ก็ตั้งแต่นี่มันก็ก็ฝันดีอยู่นะพี่กะก็ว่าล่ะแต่ก็บ่บ่ฟันธงอะนะ
จากแต่ฝันอยู่
ว่าก็คือกับดวงดวงบุญวาสนาไอ้ว่าซั่งนี่ซะเนาะ
จ้ะ
ไอ้อยู่กับดวงวาสนาของคนเฮามันบ่คือกัน ถึงผิดก็อย่าว่ากันทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง
จ้ะ
ฝาก เอฟ ซี ช่องพี่ขุมทรัพย์พญานาคเนาะเพราะว่าส่วนมากน่ะหนูโดนโอ้หนูโดนดราม่าแบบเยอะมากเลยโดนด่าโดนว่าเยอะมากเลย
ครับใครที่เคยด่าก็ทำให้เปลี่ยนเปลี่ยนจากคำด่ามาให้กำลังใจดีกว่าเนาะ
แม่จ้ะทุกคนเนาะมันมันบ่ฮู้ดอกค่ะพี่ว่าเลขสิออกตัวใด
แมน
บ่มีผู้ใดฮู้จักคนเนาะเพราะว่าแต่ตัวแต้วเองก็คือเห็นนี่ล่ะค่ะแต่ตัวแต้วเองแต้วก็ยังบ่แล่นหาซื้อลอตเตอรี่ตัวที่เจ้าของปล่อยไปแม่นบ่ค่ะเฮาก็มั่นใจเฮาก็คิดว่าตัวแต้วเองแต้วมั่นใจในตัวของแต้วแม่นบ่ล่ะถูกผิดก็อย่าว่ากันเพราะว่าทุกอย่างแต้วบอกตลอดว่าให้ขอเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขที่แต้วปล่อยไปแต้วก็อยากให้
จ้ะ
เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภนำกันกับแต้วจังซี่นะ
ครับคือให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะเปลี่ยนจากคำคอมเมนต์ด่าเปลี่ยนจากด่าให้มาให้กำลังใจกันแล้วทุกอย่างก็จะดีนะครับ
จ้ะ
ความรู้สึกดีนะครับเนาะ
แม่นค่ะ จ้ะคนคนที่ด่าก็คือการว่าเป็นทุกข์เจ้าของนั่นล่ะ
ครับ
คนที่ด่าแต้วก็คือคนนั้นเป็นคนที่เป็นทุกข์แต่คนที่เป็นความสุขก็คือแต้วเองเพราะว่าหยังคนเฮาน่ะบุญวาสนามันบ่คือกันพยายามเนาะค่ะคันอยากถูกเลขคันอยากมีโชคมีลาภเนาะก็ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของท่านเพราะว่าท่านน่ะเฮ็ดบุญมาน้อยมาหลายส่ำใดจั่งสิมีโชคมีลาภทางด้านการเสี่ยงโชคเนาะ
แมนแมน จ้ะ
จ้ะ
อันนี้จอดแล้วบ่นี่จอดรถแล้ว
จอดแล้ว
เอาเอาวงกลมไม่มีได้เขียนไว้ไหมวงกลมไม่ได้เขียนไว้ไหม
<laughs> จอดแล้ว ก็บ่เว้าเนาะยามนี้มาก็บอก เอาไปเดี๋ยวมันเอาสองคลิป
อ่า
อ่าเลขวงกลมให้นะคะก็คือจะมีศูนย์ห้าสามแล้วก็ห้าเก้าศูนย์
ครับศูนย์ห้าสาม
ล่ะแล้วก็จะมีเก้าห้าเก้าหก
แค่นี้เนาะเอาแค่นี้พอนะครับ
เอาแค่นี้พอถูกผิดไม่ว่ากันแต่สำหรับทันทีแบบเอาความมั่นใจชัวร์ๆอีหลีก็คือเขาไปย้อนเบิ่งในคลิปเนาะค่ะบางสองมือที่แต้วลงคลิปไปแล้วเนาะว่าน้องแต้ววงกลมให้ตัวนี้บ่อีหลีบ่จั่งซี้นะ
ครับ ครับโยนไปดูคลิปที่ที่ไปเอาไปปล่อยที่หลักกิโลด้วยก็ได้ถ้าเราอยากดูเยอะนะครับ
จ้าจ้า
ครับก็
เอาสื่อตัวเลขตัววงกลมก็คือซื้อหนักก็คือเก้าห้าเก้าหกแต้วซื้อหนัก ตัวไหนที่น้องแต้ววงกลมก็คือตัวเลขที่แต้วซื้อหนัก
ซื้อ ซื้อหนัง ขออีกรอบหนึ่งนะวงกลมเลขวงกลมคือ
แมน
เก้า
เก้าห้าเก้าหกแล้วก็ศูนย์ห้าสาม
เก้าห้าเก้าหก คือคือคลองจองแต่เก้าห้าเก้าหกศูนย์ห้าสาม
จ้ะ
มีแคนิเดอร์วงกลมมีสองตัวสอง สองหาง สามตัวมีหางเดียวใน
จ้ะ งดเนาะค่ะงดเนาะพี่งดงดทุกอย่างงดที่ว่างดไอ้ดราม่าทุกอย่างเนาะค่ะ ห้าม ห้ามว่ากันเนาะค่ะเพราะว่า เงินน่ะอยู่กับท่านเนาะค่ะ ท่านจะซื้อท่านก็ก่อนท่านที่ซื้อนะท่านก็อยากมีดวงกับแต้วนั่นล่ะท่านยังซื้อแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์มันอยู่นำตัวของท่านเองท่านมักท่านก็ซื้อท่านบ่มักท่านก็บ่ต้องซื้อตาม
ขับผ่านได้เลย
เนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะเลี่ยนผ่านได้เลยเพราะว่า ตัวแต้วเองแต้วก็อยากถือแต้วก็จังถือว่าเอาแนวทางของเจ้าของนี่ไปปล่อย ไปปล่อยให้ เอฟ ซี เนาะค่ะให้เพิ่นห้าเพิ่นมีโชคมีลาภนำกันถือผิดก็อย่าว่ากัน เนาะค่ะ
จ้ะ ก็ ให้กำลังใจเด้อใครอยากถูกเลขให้กำลังใจกันเทวดาก็จะสรรเสริญเด้อเนาะ
ค่ะแม่
วันนี้เป็นวันหวยออกใครพูดดีๆคอมเมนต์ดีๆคนนั้นจะถูกหวย สังเกตดูได้เลยถ้าใครคอมเมนต์ด่าคนนั้นจะไม่ค่อยถูกหวย
จ้าขอขออวยพรเนาะค่ะพอดีละมื้อนี้ล่ะได้ได้โอกาสเลยสำหรับ
จะ
เอฟ ซี เนาะค่ะ ที่ว่าช่องพี่ขุมทรัพย์พญานาคเนาะค่ะบ่ได้โทษช่องพี่เนาะเอ่อ
จะ
โทษคนที่ดราม่ามักเว้ามักว่าเนาะค่ะบางคนก็บอกว่าหวยยังไม่ถูกยังต้องมาตามจังซั่นสี่หมดไปเยอะจังซั่นสี่เนาะค่ะคันว่าคิดว่าเลขแต้วสิบ่เข้าก็บ่ต้องซื้อนำก็เลี่ยนผ่าน
แมน
ค่ะก็มีแค่ส่ำนั้น ก็บ่ต้องมาดราม่าเนาะค่ะบ่ต้องว่าจังซั่นจังซี่เนาะค่ะทุกคนอยากถือเบิด เนาะค่ะบางคนก็บอกว่า อ่าคนที่ อ่า มาปล่อยหวยว่าซั่นว่ารวยหรือยังว่าซั่นแต้วก็บอกไปแล้วว่าบ่รวยแต่ข่อยพอโตแต่ข่อยมีเงินข่อยมีบ้านมีรถขี่ เนาะค่ะฝากเนาะค่ะ ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนก่อนที่จะคอมเมนต์ว่าคนอื่นเนาะค่ะ
ครับ จะเป็นแค่แนวทางให้เนาะ
มื้อนี้ ค่ะแม่นมื้อนี้แต้วก็ขออวยพรเนาะค่ะอวยพรให้ เอฟ ซี เนาะค่ะผู้เพิ่นที่ว่าให้กำลังใจน้องแต้วเนาะค่ะอยู่ช่องพี่ขุมทรัพย์พญานาคเนาะค่ะ ก็ขอให้เพิ่นน่ะได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะบ่ว่ากับน้องแต้วหรือว่าด้วยบุญด้วยกุศลที่เพิ่นเฮ็ดที่เพิ่นสร้างมาเนาะค่ะก็ขอให้เพิ่น อ่าได้ถูกรางวัลที่หนึ่งให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสิน สำหรับคน